สวัสดีค่ะพบกับรายการ Life Style Channel by Yamaha รายการที่เจาะลึกถึงความเคลื่อนไหวของผู้นำเทรนด์ใหม่ในโลกแห่งความสร้างสรรค์และแตกต่างของวงการรถมอเตอร์ไซค์สัปดาห์นี้เราไปติดเทรนด์กัน
ครับผม
เห็นคุณเกตชอบติดเทรนด์
ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นรถรุ่นใหม่ของ Yamaha gen ใหม่สไตล์นี้อย่างแน่นอน
ครับผม
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะได้เกาะติดเทรนด์ไปพร้อมกันขอให้คุณผู้ชมติดตามชมจากไฮไลท์รายการกันก่อนได้ณบัดนี้ค่ะ ของแต่งจากศูนย์ณตอนนี้ของรุ่น Yamaha Fazzio นั้นเป็นอะไรบ้าง
สำหรับในส่วนของการตกแต่งเพิ่มความสวยงามภายนอกนะครับ
อ่ะอาจารย์คะ แนวการแต่งอันนี้คือสไตล์ไหน
สำหรับ ตัวนี้นะครับที่เราได้แนะนำไปในช่วงก่อนหน้านี้นะครับผม
ช่วงนี้ผมจะมาตอบคำถามที่มีคุณผู้ชมหลายท่านมักจะสอบถามกันเข้ามาครับว่า ระหว่างรถสปอร์ต full fairing